I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big.
จำเป็นต้องหา
โดนกี่บ้องเหล่านี้
จำเป็นต้องหาสำรองไว้จริงๆแหละ
หาอะไรคิม
พวก พวก พวกพวกพวก คืนนี้จัดหนักไหม
มีความสุขจริงๆร้อยร้อยร้อย
คืนนี้จัดหนัก
โอ้ยนักไม่ไหวแล้วนักถูกคืนเลยไม่ไหวเนี่ย
ใช่เพราะว่าหมด พี่เก่งหมดหัวล้อหมด
ก็
แรงอะ
เขาบอก คนใต้
พี่เก่ง พี่เก่งแบบ
คนใต้นี่รักจริงอะ
พี่เก่งแบบ หันไปอีกทีอ้าวพี่เก่งหลับแล้วอะไรเงี้ย
รักจริงแล้วก็
แล้วจะหนูก็จำเป็นต้องหาบทสำรองไว้ข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เก่งหลับหนูก็จะได้ไป
เก่งบอกกับทุกคนซิว่าพี่กับหนูเป็นอะไรกัน
เอาตรงๆเลยไหม
เอาเลย
ผัวเมียจบไหม
เออ เลิกถามกันได้แล้วนะใน TikTok อ่ะ อย่าเพ้อเจ้อ สวยกว่าพี่อ่ะ ไม่มีอีกแล้วน้อง
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจทูอ่ะ
ทำไมเป็นเรานะอ้าว
ใช่ก็คือเขาก็จะสูบบุหรี่แต่เขาก็จะคนมันเยอะเขาก็สูบไม่ได้อะพี่เขาเลยเดินไปในป่าแอบเข้าไปในป่าอะพี่ข้างๆตลาดอะ
อ๋อคือไม่อยาก
เขาเข้าไปในป่า
จะดูด
ไม่อยาก
ให้เต็มปอด
ใช่ไม่อยากให้ใครขออะพี่
อ่า
ใช่พอเข้าไปในป่าผมแต่ในป่านั้นเขาไม่รู้นะว่าข้างหลังตรงต้นกล้วยอะมีกระเทยอะนั่งขี้อยู่ตรงหลังต้นกล้วยแต่มันนั่งขี้อยู่ตรงหลังต้นกล้วยเขาไม่รู้นะ
อ๋อ กระเทยมันนั่งขอดูด
ใช่แล้วเขาก็เลยนะ เขาไม่ใช่พี่เขากำลังนั่งเขากำลังจะดูดบุหรี่ใช่ป่ะพี่
อ่า
ไอ้นกเจ้ากรรมมันก็บินมาเว้ยพี่ปี๊ดมันขี้ใส่บุหรี่เขาอะแล้วมีอยู่ตัวเดียวอะพี่เก่ง
โอ้โห
เขาก็เลยบอกว่าเขาคิดในใจโอ้โหเหี้ยแม่งนกเจ้ากรรมมีบุหรี่อยู่ตัวเดียวเองอะแล้วเขาอยากจะดูดให้เต็มปอดอะมาตั้งไกลแล้วอะพี่
หักไม่หัก เออ
เขาก็เลยจะจุดไฟแช็กเขาบอกว่าเอาวะเอาทั้งขี้เนี่ยแหละไอ้กระเทยข้างหลังบอกว่าแป๊บนะรอให้หนูเช็ดตูดก่อน เขาไม่รู้ไงพี่ว่ามีกระเทยอยู่ข้างหลัง ไอ้กระเทยมันก็คิดว่าไอ้นี่จะเอาทั้งขี้
เอาวะ
เออ
เอา
เอาแม่งทั้งขี้นั่นแหละ
ทั้งขี้ก็
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.